สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมีเมนูคนที่อยากลดน้ำหนักลดความอ้วนนะคะมาแนะนำก็คือผักกาดห่อหมูบดนะคะ จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ วิธีการทำนะคะ เราก็นำผักกาดขาวนะคะ มาลวกในน้ำที่เดือดพอประมาณนะคะ ปิดฝาไว้อาเปิดฝา สุกแล้วก็ไปตักผักไว้นะคะท่านผู้ชม อืม ตักขึ้นไปจ้ะ อ่า เอาขึ้นไปพักไว้นะ อ่า เอาไปพักไว้จ้า อ่า ตักขึ้นไปอีก อีกอันนึง อ่า โอเค แล้วก็มาลวกข้าวโพดอ่อนนะคะ เอามาต้มลงไปแบบนี้ แล้วตามด้วยเห็ดชิเมจิขาว สุกแล้วก็ตักขึ้นค่ะ อืม ตักขึ้นไป อ่า เอาข้าวโพดขึ้นมาก่อน เห็ดอย่าเพิ่งมา อืม แล้วก็ไปพักไว้นะคะ เห็ดสุกแล้วก็ตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นไปพักไว้เหมือนกันนะคะ ต่อไปมันก็จะถึงขั้นตอนการที่เราจะห่อ เรานำหมูบดมาใส่ไว้ในผักกาดที่เราต้ม และนำวัตถุดิบอย่างอื่นที่เราลวก เอามาใส่ด้วยกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ม้วนเข้าไป หรือว่าพันนั่นเอง อ่า ทำอีก ใส่ลงไป หมูบด ข้าวโพดอ่อน เห็ดชิเมจิขาว ชิเมจิขาวอีก แล้วก็ม้วน อืม หา เราก็จะมาวางในตะแกรงแบบนี้นะคะ หรือใครมีหม้อนึ่งก็ไปใส่หม้อนึ่งก็ได้เด้อ เราสะดวกแบบนี้ โอเค แล้วเราก็นึ่ง ประมาณสิบนาที ให้หมูบดมันสุก มันก็จะได้พอดีพอดี เอามาจัดใส่จานแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า วางไป วางไป วางไปเพื่อความพร้อม โอเค ต้องกินเมนูนี้แหละ ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้ อื้อหือ แซ่บ